สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้จะแนะนำเกี่ยวกับเส้นทางถนนตัดใหม่บริเวณใต้สะพานอรุณอมรินทร์และเป็นจุดยูเทิร์นรถด้วยที่จะไปฝั่ง ทางโรงพยาบาลศิริราช ที่เป็นบริเวณตึกผู้ป่วยนอก เราเริ่มจากเส้นถนนวังเดิมนะครับ วิ่งข้ามสะพานข้ามคลองมอน ผ่านกรมอู่ทหารเรือนะครับ แล้วเราจะเห็นสะพานยกระดับด้านหน้าที่ข้ามแยกศิริราช สำหรับท่านที่จะมุ่งหน้ามาบริษัทบราโวให้ใช้ช่องทางซ้ายนะครับ จะเขียนว่าแยกศิริราช ส่วนสะพานถ้าข้ามไปก็จะไปลงที่ปิ่นเกล้า นะครับ เราวิ่งตรงไปก็จะมี สะพานอยู่ขวามือ แล้วก็จะมีสกายวอล์กบริเวณนี้นะครับที่เห็น ส่วนช่องสกายวอล์กตรงนี้ซ้ายมือก็จะเป็นซอยเข้าโรงพยาบาลธนบุรี ขวามือเป็น วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ เราวิ่งตรงไปเรื่อยๆ ก็จะไปถึงตรงบริเวณสี่แยกศิริราช รอไฟเขียวไฟแดงตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วคราวนี้เราสามารถวิ่งตรงไปที่สะพานได้เลย แล้วจะมีจุด นะครับที่เป็นถนนตัดใหม่บริเวณด้านนี้ที่ผมกำลังจะนำไป อันนี้มองด้านหน้าเนี่ยก็จะเห็นสะพาน แล้วบริเวณข้างสะพานซ้ายมือเนี่ยจะมีจุดกลับรถนะครับ หรือเป็นถนนตัดใหม่ที่วิ่งไปลอดใต้สะพานได้ ให้เราชิดซ้ายนะครับ แล้วก็วิ่งเข้าไปที่ซอกสะพาน ตรงนี้เราจะมองเห็นตรงตำแหน่ง ถ้ามองแหงนหน้าขึ้นไปประมาณ สี่สิบห้า องศา จะเห็นบริษัท Bravo Music ป้ายนะครับ เราสามารถมาจอดรับสินค้าที่บริเวณนี้ได้ หรือหาที่จอดรถบริเวณใกล้ๆเคียงนะครับ แต่วันนี้จะพาไปเพิ่มอีกจุดหนึ่งคือ จุดที่วิ่งตรงขึ้นไปแล้วสามารถออกถนนรถไฟได้ แล้วบังคับให้เลี้ยวซ้ายนะครับ เพราะตรงนี้เป็นถนนวันเวย์เราสามารถเลี้ยวซ้ายฝั่งซ้ายเนี่ยที่เราอยู่เนี่ยเป็นฝั่งวิ่งออกไปถนนรถไฟ ส่วนฝั่งขวามือของสะพานก็จะเป็นถนนที่วิ่งออกไปบริเวณแยกศิริราช ให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ วันนี้เราจะพาไปที่ จุดจอดรถของบริษัท Bravo Music ซึ่งเป็นตึกแปดไร่นะครับ เราเรียกภาษาชาวบ้านว่าตึกแปดไร่ ให้เราวิ่งไปที่ตรงนี้นะครับ เราเรียกว่าหอพักแพทย์ หรือว่า Golden Place นะครับ ที่จะอยู่ด้านล่างนี้กัน Golden Place ให้ทำการเลี้ยวซ้ายที่บริเวณจุดนี้นะครับ จะเขียนว่าอาคารหอพักและที่จอดรถ ให้เราเลี้ยวไปแล้ววิ่งตรงขึ้นไปแล้วเลี้ยวซ้ายไปทางตึก A นะครับ มันจะมีสองตึก ตึกซ้ายมือผมนี่คือตึก A ตึกขวาคือตึก B ให้เราเลี้ยวไปจอดรถที่ตึก A นะครับ เลี้ยวซ้ายไป ให้เราวิ่งไปสุดอาคารเลยนะครับ ก็จะมีช่องทางสำหรับเอารถขึ้นไปจอด ให้ทำการเลี้ยวซ้ายเข้าไปที่จอดรถบนอาคารนะครับ ก็จะมีรับบัตร แล้วก็สามารถจอดรถได้เลยถ้ามีที่ว่าง ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถของ Golden Place นั่นเอง สำหรับท่านที่จะมาบริษัท Bravo Music ก็แนะนำให้จอดที่อาคารนี้นะครับ แล้วก็ลงไปซื้อสินค้าเล็กน้อยก็สามารถชำระค่าจอดรถเพียง สิบ บาทชั่วโมงละนะครับ เราก็หาที่จอดเลย ตอนนี้เราได้ที่จอด ที่จอดตรงนี้เนี่ยชั้นบนก็ยังมีที่จอดอีกประมาณ
เก้า ชั้นนะครับ
ก็กว้างพอสมควรสำหรับการจอดรถ โดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นั้นจอดได้สบายมากเลยครับ ถ้าวันธรรมดาก็อาจจะรถเยอะนิดนึง เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าตอนที่เราขับออกเนี่ย หลังจากที่เราจอดรถไว้ตรงนี้เนี่ย เราสามารถเดินลงจากอาคารนี้หรือจะเดินลงทางด้านนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้จะใช้รถนำนะ เพื่อให้ดูว่าเราจะไปที่ตึกที่เป็นสีสายรุ้งเนี่ยครับ ด้านหน้าเนี่ยครับ อันนี้คือบริษัท Bravo Music นะครับ เป็นออฟฟิศตัวนี้ เราสามารถเดินไปที่ตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพานำไป แต่อันนี้เราจะใช้รถขับนำไปนะครับ ก็คือเราเดินลงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายผ่านหลังสถานีตำรวจ หรือจะเดินด้านหน้าสถานีตำรวจก็ได้นะครับ เลี้ยวไปทางขวา หลังจากที่เราเลี้ยวขวาแล้วเราจะมาเจอซอยที่เรียกว่าซอยวังหลังสองนะครับ ก็จะเจอบริษัท Bravo Music อยู่ด้านหน้าเรานะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe บริเวณด้านล่าง กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปครั้งต่อไป